เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับน่าจะได้ลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมครับ
เกล ลูกากู เจสซี่ ลินการ์ด
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ
ฮวนมาต้า ลูกากู
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ เป็นเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับไม่ใช่ครั้งแรกของผู้รักษาประตูคนนี้ในเกมนี้นะครับ
บาเลนเซีย
ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
ลูกากู
วันนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้นี่มีโอกาสลุ้นประตูทันที
ลูกากู พ็อกบา
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ มาแล้วครับที่พวกเขาถึงบอลได้แต่เขาพยายามที่จะออกตัวไปถึงบอลก่อนนะครับก็เลยทำให้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
ลูกากู
เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ
ลูกากู
เป็นโอกาสของเขาอีกครั้งนะครับที่จะเป็นฝ่ายขึ้นนำให้ได้ครับแต่ทำไม่สำเร็จ เขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
ฮวนมาต้า
ดูนะครับพวกเขาพยายามอย่างหนักครับที่จะทำประตูให้ได้นะครับตอนนี้พยายามลุ้นขึ้นนำให้ได้ครับ เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่สองนาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
นี่คือผู้รักษาประตูที่ดีครับ และเขาก็ได้แสดงเห็นแล้วนะครับว่าปฏิกิริยาในการเซฟของเขานั้นสุดยอดครับ ยังศูนย์ศูนย์อยู่
ประตูทำได้ดีครับเซฟไปได้
Now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Right about now.